กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มาผมอีกตามเคยครับ บ่าวจิกกมลคนโกสุริโยบ้านท่าครับ มีแต่โกไปนะ หาเงินสิใช้ก็บ่มีครับผม อันนี้ผมพามาเบิ่งข้อเสียของการซื้องัวนะครับ ซื้องัวนี่คือซื้องัวแม่สาวมาครับ นี่คือข้อเสียครับ คือเพิ่นสมติดยากครับ ให้เฮามาลุ้นเอาเองว่า เพิ่นสิติดหรือบ่ติดนะครับ เบิ่ง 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 ตลกบ่ ตลกบ่ นะ พี่สาว ผมก็มาซื้อเพิ่นมานี่ 70 กว่าครับ 71 แต่เพิ่นสมจั่งใดก็บ่ติดครับ สมอยู่เป็นปีครับ ผมซื้อมาปีที่แล้ว ประมาณต้นปี สมจั่งใดก็บ่ติด นี่คือข้อเสียของการซื้องัวแม่สาวเลยครับ คือเอามาลุ้นเอาว่าเพิ่นสิสมติดหรือบ่ติด เพิ่นสิเป็นหมันหรือบ่เป็น ทีแรกผมก็สมจนอิดแหละครับ สมจนว่าผมสิขายขาดทุนล่ะครับ คือขายเข้าท้องตลาด คือขาย บางเทื่อเพิ่นก็จะไปลงเชือดบ่จักแล้ว คันแม่นเพิ่นอันนี้ ผมก็กัดฟันนะครับ กัดฟันเลี้ยงเพิ่นต่อ แล้วผสมเพิ่นไปต่อนะ ผสมเพิ่นเบิด เบิดนี่สิเป็นหมื่นนะครับ ผสมเบิดสิเป็นหมื่น เพิ่นก็บ่ติดจักเทื่อ ผมก็ได้สมจนอิดล่ะ จนได้ถามคนที่เขาเลี้ยงงัวมาก่อนนะครับ เขาบอกว่า ให้ลองกินยากาโน่เบิ่ง เพื่อสิติด คันบ่ติดจั่งขายเพิ่นออก ขายขาดทุนก็บ่เป็นหยัง ว่าแต่ขุนเพิ่นให้อ้วนขึ้น บ่ให้เพิ่นขาดทุนแฮง ผมก็ลองเบิ่งนะครับ เอายากาโน่มาประมาณสี่แผงห้าแผงนี่ล่ะให้เพิ่นกิน พอให้เพิ่นกินแล้ว บัดนี้เพิ่นติดแหมครับ จากสมมาเป็นปี เป็นปีเนี่ย สมพ่อพันธุ์มีแต่พ่อดังๆ เนี่ย เป็นปีนี่บ่ติดจักเทื่อ แล้วพอได้กินยากาโน่แผงละ 25 บาท 30 บาท เพิ่นติดแหมครับ เพิ่นติด โอ้ ผมก็เลยสาธุ ว่าผมก็อยากเลี้ยงเพิ่นต่อนะ เพิ่นบ่แม่นงัวน้อย เพิ่นงัวใหญ่ ผมก็อยากเลี้ยงเพิ่นต่อ เพิ่นก็ยังติดให้อยู่ นี่ก็คือข้อเสียของการซื้องัวที่ยังบ่ทันมีท้องมานะครับ ที่ยังบ่เคยมีลูกมา คือตัวแรกที่ผมซื้อมานะ มันมีท้องมาแล้วก็เลยสมติดง่ายครับ มาอยู่กับผม 3 เดือน 4 เดือน เพิ่นก็สมติดแล้ว นี่คือตัวที่สองที่ผมได้ประสบการณ์ขึ้นมาก็คือ เพิ่นสมติดยาก แต่ตอนนี้เพิ่นก็สมติดแล้วครับ ท้องประมาณ 4 เดือนแล้วครับ นี่แหละครับ การซื้องัวนี่ให้เบิ่งดีๆ ครับ ถ้าแม่นจะให้ดีนะ ซื้อแม่ลูกติดมาครับ แต่ตัวนี้เพิ่นก็สมติดแล้วล่ะ เพิ่นก็คือ ผมก็คือสิบ่ขาดทุนนั่นล่ะตัวเนี้ย ก็เลยอยากให้ฝากข้อคิดให้พ่อแม่พี่น้องนั้นซื้องัวนะ ซื้องัวให้ซื้อโตที่มีลูกติดมานำนะครับ มันยังสิผสมง่าย คือจั่งโตแรกที่ผมซื้อมานะ เพิ่นน่ะให้ตัวที่สองแล้ว จากคลิปแรกที่ผมเคยลงไปนะ เพิ่นให้ตัวที่สองแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็ขึ้นไปรอบหนึ่งแล้ว เพิ่นสิได้สมอีกรอบหนึ่งล่ะครับ นะ นี่ครับ นี่เพิ่นมาเล่นกล้องนำครับ เป็นนางงาม เป็นคนสวย เห็นถ่ายกล้องแน่บ่ได้ครับ เพิ่นสิเข้ามาหา นั่นล่ะครับ นี่คือข้อเสียอีหลีครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะ ที่เบิ่งที่ติดตามผมนะ ให้คันแม่นซื้ออีหลี คันแม่นเป็นไปได้ก็เลือกงัวงามอยู่ แต่ก็ต้องให้งัวนะ มันมีลูกมานำ ลูกติดมานำครับ มันจั่งสิได้ผสมง่ายครับ ตัวนี้ก็งัวใหญ่คือกันครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เนี่ย อัปเดตตัวที่ว่า ผมน่ะซื้อแม่สาวมานี่ มันสมติดยาก ขาดทุนไปปีหนึ่ง จนได้สิได้ตัดสินใจขายเพิ่น แต่อยู่ไปอยู่มาเพิ่นก็ติดให้ ถือว่าเป็นจั่งบุญผมอีหลีครับ ผมก็สาธุหลายๆ คันแม่นพ่อแม่พี่น้องติดตามผมนั่นก็อย่าสิไปซื้องัวที่ยังบ่ทันมีท้องนะครับ คันซื้องัวที่ยังบ่ทันมีท้องมานี่มันสิลำบากคือผม มาลุ้นเอานะว่ามันสิติดหรือบ่ติดนี่ครับ ข้อเสียของการซื้องัวที่ยังบ่ทันมีท้องนะครับ มันก็ใหญ่อยู่ดีนี่ ให้พาเบิ่งงัวครับ นี่งัวตัวที่สองผมนะ เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ผมสิอัปเดตให้เบิ่งว่าผมสิมีงัวจักตัว ตอนนี้ผมมีอยู่สี่ตัวครับ ผมซื้อเริ่มเลี้ยงแต่ปีที่แล้วนะ ผมมีอยู่แค่สองตัวครับ แม่ลูกครับ ครับ ให้เบิ่ง ผมสิขยายเป็นคอกใหญ่แล้วให้พี่น้องเบิ่งว่าการเลี้ยงงัวน่ะ คันเฮาบ่เดือดร้อนเรื่องเงินน่ะ จั่งใดเพิ่นก็อยู่นำเฮาได้ครับ ถ้าเพิ่นมีนำเฮาหลายล่ะ พอเฮาเลี้ยงบ่ไหว เฮาก็ค่อยทยอยขายออกเพื่อสิคืนทุนของเฮา น่าก็เป็นผลพลอยได้ผลประกอบการของเฮาครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมจะฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ กราบสวัสดีครับ